สวัสดีครับ ผมมีตังฟาร์มหนูนาลำพูนครับ วันนี้ผมจะพามาให้ หญ้าครับหญ้าเนเปียครับ นี่ สภาพรอบๆนะครับ สภาพโดยรวมครับ เวลากลางคืนครับ ของมีตังฟาร์มหนูนาลำพูนครับ วันนี้เราจะให้เป็นหญ้าเนเปียนะครับ เนี้ไม่แก่มากนะครับ เป็นการ ช่วยเพิ่มระบบขับถ่ายระบบสืบพันธุ์ครับ ให้กับน้องหนูครับผม เพื่อให้ผลัดเปลี่ยน กับอาหารเม็ดครับ เพื่อไม่ให้ หนูเขา กินอาหารซ้ำๆครับ เราจะให้ หญ้าเนเปียครับ อาทิตย์ละ หนึ่งรอบครับ มันก็เหมือนเรากินอาหารแห้งครับ กินอาหารแห้ง ตลอด มันก็ไม่ดีครับ ต้องมี อาหารอย่างอื่นบ้างครับ ในสภาพบ่อด้านล่างครับผม มีคนดราม่าเนาะว่า หนูเลี้ยงครับ หนูเลี้ยงไม่สะอาดครับ ดูระบบน้ำครับ หนูเขากินอาหาร กินน้ำครับ จะได้กินน้ำสะอาดตลอดเวลาครับ เพราะเราใช้จุกหมูครับผม หญ้าที่เราใช้ครับนี่ ไม่โดนยาฆ่าหญ้าแน่นอนครับ เพราะเราปลูกไว้รอบๆบ้านเนาะ แล้วก็ไม่ต้องดราม่าว่าหนูเลี้ยงครับ มีเชื้อครับ เขาส่งไปตรวจครับ ทุกเดือนนะครับ ฟาร์มแถวจังหวัดพิษณุโลกครับ เขาส่งต่างประเทศครับ เขาส่งไปตรวจตลอดนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ดูหนูกินหญ้าคลอดลูกไหมครับ มาดูครับ นี่ครับ กินหญ้าในเปียครับ ดูครับ เพิ่งคลอดครับ เนี่ยครับเขาจะกินน้ำสะอาดตลอดเวลาครับ มาดูนะครับ นี่ครับ นี่ เป็นน้ำออกจากถังนี่นะครับ เพราะผมจะไม่ใส่แก้วนะครับ จะไม่ได้กินน้ำขี้น้ำเยี่ยวของตัวเองครับ ระบบวางอย่างนี้ครับ ข้างล่างท่อสีน้ำเงินเป็นระบบน้ำทิ้งครับ เป็นท่อน้ำทิ้งครับผม แล้วก็จะไม่มีน้ำอยู่ในบ่อนะ นะครับ บ่อเขาก็จะแห้งครับ ตามนี้นะครับ ขอบคุณครับ